นู่เดรถ
ครับก็
อันนู้นรถ เอาไปยืนเดี๋ยวมัน
วันนี้ก็
จำอยู่ได้จะยัง
สวัสดีครับวันนี้ พ่อ
นี่คนมีเงินจะมาซื้ออ้อย
พาเสนอมาช่องพังแป็บซี่กับน้องอ้อมนะครับ
คนน้องคนมีเงินจะมาซื้ออ้อย
ก่อนนี้ก็อีซี
คนหน้าตาดีจะมาซื้อ
เพิ่มอีกคนแล้วครับมาช่วยคุณยายวันนี้ มาช่วยคุณยายขายอ้อยตากแดด
กินหมดก่อนค่อยออก
เพื่อจะได้ค่าอาหารไปให้น้องอ้อมนะครับก็ขอบคุณคุณยายด้วยเด้อคุณยายสอง
จ้าจ้าจ้า หอมเท่าให้หนูยายเข้าร่มก่อนร้อน
คุณยายรวยคุณยายฤทธิ์
จ้าขอบคุณค่ะ
ที่ได้มาช่วยอาหารครั้งนี้ ก็นี่ก็มาใหม่ครับ
ไอ้หอม
อันนี้ก็ชื่ออะไรเอ่ย
ไอ้หอม
หน้าตาไม่สวยแต่ก็ใจดีนะครับ <laughs> เอาคนนู้นหน้าตา
หน้าตาสวยแต่ด้วยน้ำใจ
คนนู้นสวยมากครับไม่กล้า
ไอ้หอมเสียนี่ปูสนานี่
เยอะนี่ปูนี่ก็
คนนู้นชื่ออะไรยาย คนนู้นก็เป็นคุณยายเพื่อนครับเจครับเจเพื่อนครับแกกลัวดำนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายเพื่อนแกกลัวดำแกก็เลยเอาร่มมาด้วยครับเอาเปรียบเขาเลยนี่เจเพื่อนเนี่ย
ร้อนเนาะร้อนเนาะ
เอาแป๊บซี่สวัสดีเจเพื่อนหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะคุณไปซื้อค่ะ
แป๊บซี่โอ้
เออเตียนเอาเนี่ย
กำลังกินอยู่
โอ้ยมีซีโนจรันเด้ได้เวลา
เที่ยวตึก
คงวันนี้คงจะ
อ๋อก็ได้โยไปจบ
เยอะนะครับก็ กินก็กินอ้อยเสร็จก็พาลงน้ำแล้ว
เออขนาด
อ๋อใกล้จะหมดเลยครับดูที่อ้อยครับใกล้จะหมดเลยครับมาอีซีมาเลย มาช่วยฮะอีซีไกลบ้านมาช่วยครับเห็นคุณยายตากแดดอยู่
โอ้ซีใกล้บ้านวันนี้ ซีใกล้บ้าน
อีซีไกลบ้านนะเห็นเป๊ปซี่ร้อน
ไปจ้าไปซีก็ร้อนด้วย
อยากกินอาหารก็ มาช่วยโอ้ทำไมไม่ให้สวัสดีครับก่อนให้เขาเคี่ยวหมดก่อนขอบคุณก่อน
โอ้ก็พลิก ไปหอมไปหอม
เดี๋ยวให้เขาขอบคุณก่อน เป๊ปซี่สวัสดีสวยก่อนเสียงหวานๆกับเจเพื่อนหน่อยเร็ว
เชียง
เชียง
แล้ว
อย่าพึ่งโน
สวัสดีจ้าแน่ไม่ตันอ้อยเนี่ย
หนู
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อน ทำไมโอ้ยหนู
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยจริง
อ้อยนี่หวานมากขนาดอิฟซีก็ยังช่วยนะครับ
เนาะ FC ก็ยังซีเอามือให้เดินอยู่สตางค์ใจที่เดิมพอยมา
ยังกินอยู่เลยยังลองอยู่
อย่าหอมจะสตางค์ใจที่น่ะ สตางค์เจริญให้กระบอก
พรุ่งนี้จะขายอีกไหมยาย พรุ่งนี้ขายอีกไหม
มือ
ขาย
ขายทุกวันเพื่อจะได้ มีรายได้ส่วนนี้ไปให้ ส่งไปให้น้องอ้อมโนโบ
ส่งไปให้น้องอ้อมที่ตกงานอยู่
เป๊ปซี่ก็ตกงาน
บางละมุงค่ะ
ที่ตกงานบางละมุงอยู่ ครับ
ตั้งแต่ มีโควิด เป๊ปซี่พังเป๊ปซี่กับพังน้องอ้อมก็ตกงานมาไม่มีงานทำเลยคุณยายต้องมาหารายได้เลี้ยงเป๊ปซี่กับน้องอ้อมค่ะ
โอ้ สู้ๆเนาะคุณยาย แต่ ท่านใดจะ มีเมตใจศรัทธาก็เชิญช่วยคุณยายได้เลยนะครับคุณยายยวก
ก็เยอะนี่มันจะตะก็ไป จะเดาข้าง
รอเดี๋ยวกินเสร็จก็จะพาไปทำงานให้กินหมดก่อน เดี๋ยวโอจะพาไปกินน้ำ พาไปกินน้ำให้กินหมดก่อนนะครับ มาโดยดอกสวย
เนี่ย ตัวยุกเบรอยขัดเต้า
รถ
อังเอก
นระเตียงหน่วยติโยโมเลื่อนยไตรตุปตึ โอ้ท่อนอ้อยนี่ <coughs> ยังไม่หมดเลยครับเป๊ปซี่ กินเยอะๆเพื่อจะได้รายได้ส่งไปให้น้องอ้อมนะครับ ขวานเลี้ยงอยู่นู้นก็ไม่ได้ไปทำงานครับเลี้ยงเฉยๆ ไปก็ไม่มีคนดูแลให้ครับก็ต้องดูแลตลอด ก็ได้แค่เลี้ยงนะครับ รายได้ไม่มีครับก็ได้แค่เลี้ยง ไปไรเขาเลิกร้องแล้ววับยาย เขาน้ำตาเลิกไหลยัง ฮะ
สวัสดีจ้าก่อน
ดีจ้าก่อนสิ
จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน จ้าก่อน เจ๊ เนื้อเสียเนาะ
ไก่หมดยังยาย
แล้ว
ไก่หมดแล้วอยู่แค่นั้นนะครับก็ใกล้จะหมดแล้ววันนี้ก็ โอ้ยในถาดเกลี้ยงเลยครับ ก็ FC ก็ ทำไมงงนะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้ชั่วโมงครับก็จะถ่ายทอดสดก็ไม่ได้นะครับเพราะยัง ขาดผู้ติดตามอยู่นะครับขาดผู้ติดตามขาดชั่วโมงอยู่ครับก็ยังไม่ผ่านรอบครับก็ ฝาก FC นะครับช่วย กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ผ่าน เพื่อจะได้ไปถ่ายทอดสดได้นะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่องพังแป็บซี่กับน้องอ้อมนะครับ
คิด
ตอนนี้คุณยายก็ไปถอดโซ่นะครับถอดโซ่ได้ไหมคุณยาย ถอดโซ่แล้วก็เอาหัวนั่นไปหมุนออกที่คุณยาย เดี๋ยวคุณยายจะพาไปอาบน้ำนะครับ เอาไปตะข้อนะคุณยายไปตะข้อ เป๊ปซี่ใจดีครับคุณยายก็จับได้ถอดได้นะครับ
เรียนอันนี้
กินหมดแล้วแป๊บซี่ หมดแล้ววันนี้ถาดหนึ่งหมดเลยครับ
บนบาท
ก็
กินมันสิ
ติดไกลบ้านมาช่วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว
เอาคุณยายถือกล้องหน่อยเร็ว จะถอดโซ่แล้วจับเป็นตัวช้างหน่อยตัว ซี่ซี่กับแป๊บซี่ เอา ซี่เอ้ยอยากไปเห็นโซ่ยายอยู่แต่อยู่นู่นน่ะ เฮ้ยมันก็เนาะ เอาเราตั้งมาได้เชียงเซ็กเฮ้ย เอา นี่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 
นางเอกกิรัวเคยเตะโนไข่กนงหนูกเวร ฮะ สรายโซมบ้าน ท่านให้ตา
เฮ้ยถ่ายตัวนาหนูถ่ายโน่นนี่นี่นะ
หืม
มันมืดมีอะไรกันมันใหญ่คลาวไอ้คลาวตัว
แป๊บซี่หิวน้ำแล้วตาแป๊บซี่หิวน้ำแล้วค่ะเห็นไหมจกปากอยู่เลยเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
เอ้ยเอ้ย
ก็มาเอาจิคืน แป๊บซี่ร้อนแล้วแป๊บซี่อยากกินน้ำเหรอ น้ำตาไหลเลย เดี๋ยวได้กินน้ำเย็นๆนะคะ
กินน้ำเย็นๆเนี่ย
อยากกินน้ำเย็นๆชื่นใจ ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
อ๋อแล้วก็ดู อ๋อก็
โอ้ ถ่ายไป
ก็บอบัตรก็บอมา มาสิมา
วันนี้เป๊ปซี่ก็ได้กินอาหาร แล้วก็เดินไปกินน้ำแล้ว คุณยายพาเป๊ปซี่ไปกินน้ำครับ
อ่ะ
ไม่จะใจสนุกจับเตไปตู้ตอนโอ้ยตื้อตัวอย่างของไงเนี่ย
นี่มา อันนี้ กินน้ำ
เป็นไงนี่ จางนะ
นู้จะจองเสรสดเรือเนี่ยเสรสภาวิเมียมันจอดีเผินบานเต้ไปโต
โอ้ยเฮ้ย
โอ้
ว้า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเมียกินแล้วบายบาย
หมดแล้ว
มาเลยครับตอนนี้ก็เอาไปกินน้ำนะครับนี่คุณยาย
บ๊ายบาย ไป
นี่เป็นตรงมันบ่คุณตานี่เชื่อ
ให้กำลังใจอยู่
มันก็ดาวเหลือง
เนาะ
เอาไปลงน้ำนะยาย ที่บ้านบ่โอ้
ลงน้ำที่บ้านจ้า
โอ้ เอ๊ะ กินอะไรอีกแล้วเป๊ปซี่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพังแป็ปซี่น้องอ้อมนะครับ
มาเร็ว เฮ้ มาเล่นมา
อากาศแดด 3-4 โมงเช้านะครับก็ ร้อนมากครับจะพาไปกินน้ำนะครับ เดินตามทางก็มีใบอะไรนะต้นคอยวะ ก็ฝาก
ใบต้นคอย
ใบต้นคอยก็ฝาก ติดตามช่องของเราด้วยนะครับช่องพังแป็ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ
ฮะ
กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ฮะ เล่นมา พี่